เป็นข่าวเศร้าแต่สุดท้ายเป็นข่าวดี เศร้าที่ว่านี้เจ้าวาดวัดอีแงว
อืม
ที่ตำบลก้านยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประกาศขายควายเผือก เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้ในการสร้างพระอุโบสถ
อ๋อ โอ้โฮ เผือกจริง ๆ
แล้วก็ใช้หนี้ค่าไฟครับภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นนายอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับลงพื้นที่วัดอีแงวไปพบกับพระมหาโอรานโอภาโสเจ้าวาดวัดอีแงว นี่ครับนี่ควายเผือกสองตัวที่ว่านี้เมื่อก่อนเจ้าว่าประกาศขายเลยครับสองล้านบาทเพื่ออะไรครับเพื่อไปใช้หนี้
โอ้โฮสวย อ้อ
ในการสร้างพระอุโบสถนะครับจำนวนหนึ่งล้านหกแสนบาท แล้วก็ไปจ่ายค่าไฟฟ้านะครับที่อำเภอขลุงเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ครับเกือบ ห้าหมื่น บาทปรากฏว่าโอ้โหผู้คนเห็นก็บริจาคเกินไปครับเข้าบัญชีส่วนตัวท่านไปนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วบัญชีของวัดอีกนะครับหนึ่งแสนบาทในอำเภอไปเป็นสักขีพยานไปดูไปนับเงินทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งนั้นไปใช้ค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอขลุงเรียบร้อยจำนวนเงินนะครับเกือบ ห้าหมื่น บาทเอาที่เหลือล่ะท่านเจ้าวาดบอกว่าอาตมาจะไปใช้หนี้ให้กับทางผู้ที่สร้างพระอุโบสถนะล้านหกแสนบาทถ้าเหลือยังไงก็แล้วแต่รีบตั้งคณะกรรมการดูแลกันนะครับเพื่อความโปร่งใสถูกต้องทุกอย่างแต่ขอประกาศเลยนะครับว่าควายเผือกที่ว่านี้ไม่ขายแล้วนะต่อไปนี้นี่นะโอ้โห
โอ้โฮ อ๋อ อ๋อ โชคดีจัง
คุยโขมงบ่ายสามโมงคุยโขมงบ่ายสามโมง